โอเค วันนี้ ก็จะมาโหลดสายนะครับ เข้ากับรอก นี่นะครับ มาในแป้ รอบที่สมกับราคา ราคาไม่แรงนะครับ ของ Ashino Tycoon รอบตัวนี้ก็ ใช้ได้ดีนะครับ สำหรับผมนี่ก็ โอเคเลย หมุนแล้วก็เบานะครับ รอบตัวนี้ ใช้งานแล้ว ชอบ ก็เลย มาเอาเพิ่มอีก ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปโหลดสายกัน อันนี้เป็นเบอร์ สามพัน นะครับ ใช้จุกสาย สายที่เอามาสายนี้ก็ สิบสอง ปอนด์ สำหรับงานเบาๆครับผม